สละ สละ สละสละหอยแม่ สละ
นี่คือการร้องเพลงชาตินะคะ
แต่ ไม่ขี่
เอาแฟนอีกที
เดี๋ยว
เอามาเอามา
เอาใหม่ตั้งแต่แรกเลย
เออเอาใหม่ไม่ได้ เอามาแล้ว
ไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 เศร้าเศร้าเศร้า
เฮ้ยพี่เน็ตเฮ้ยพี่หนึ่งดาว
ไทยรวมแล้วเนื้อชาติไทย รวมประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ลงคงได้ได้ทั้งมวล ด้วยรวมไม้ รัฐสมาธิ
เอาละต่อ
ต่อ
ไทยที่ลาย
ไปนี่ละ
เอาลองต่อ
ไทยรักสงบ
ไทยที่รักสงบ
ไทยที่รักอยู่
แต่ที่รบไม่ขี่
แต่เราไม่ขาด เอกราช เอกราช
เอกทลา ไม่ไทยคมขี
เอา
สลาเลือดถูกไว้ไหม
เอาเรา ถูกยัด
ทะเลิงทะเลิง
สละเลือดทุกหยาด
ทะเลิง
ทุกญาติก่อนทุกญาติก่อน ทุกญาติ
ไม่
ทุกญาติ
ถูก
เดี๋ยว
เฮ้ยมัด
ว่าเอ้ยทุกญาติ
ลองให้มันจบก่อน
ทุกญาติสิแม่
ถูกยอดใช่ไหม
เอาลองอีกที
ตะเลิงตะเลิง
โอ้แบบเต็มเลย
ตะเลิง ตะเลิง
เธอเธอไทยนี่ไทย
ร้องใหม่ตั้งแต่แรกนี้ร้องใหม่ตั้งแต่แรกเลย ร้องใหม่ตั้งแต่แรก
เอาเราไว้จะแล้วเอาเราไว้ ไทยเอา